ก็กราบสวัสดีครับผมมาชมการแข่งลีกนะครับ Championship พูดผิดพูดถูก Championship นะครับผมนัดที่ 2 และนัดที่ 3 นะครับ เดี๋ยวไปดูนัดแรกเอ้ยเดี๋ยวไปดูนัดที่ 2 กันได้เลยครับผม นัดนี้นะครับผมเป็นเกมแรกของวันนะที่ผม ได้เล่นนะครับมาลุยกันเลยครับ เริ่มเกมมานะครับ คู่แข่งเขาก็ได้บอลก่อนเอาผมนึกว่าจะตัดเกมได้ ไปกันต่อครับ โอ้โห ดูทรงบอลแล้วนะ คนนี้น่าจะเล่นเก่งน่าดูนะครับ ดูการ เลี้ยงทางบอลนะครับ โอ้โห อ้าวอ้าวอ้าวเรียบร้อยครับ พูดไม่ทันไรครับ หลุดเดี่ยวไปยิงอีกแล้วนะครับ ปะโถอ่ะ เขี่ยบอลครับ รอบนี้ โยนบอลขึ้นมาจังหวะนี้อ้าวได้ลูกเตะมุมครับ อ้าว <laughs> ภาพตัดเร็วเหลือเกินเอาไปกันต่อครับ จังหวะนี้ยังไง โอ้โห โดนบุกหนักเลยว่ะ โดนบุกหนักเลย ยิงลูกนี้ โอ้โห ชนเสา เกือบครับ เกือบ จะสวนกลับได้ไหม จะสวนกลับได้ไหม เตะไปไหนวะน่ะ เมสซี่ โอ้โห อ่ะ ตัดมา จังหวะนี้ จังหวะนี้ โอ้โห หลบไปได้ง่าย ๆ เลย เรียบร้อยครับ โดนไป 2-0 ครับ โอ้โห เป็นเกมแรกของวันนะ เรียบร้อยเลย ไม่มีข้อแก้ตัวครับ แพ้ก็คือแพ้ ชนะก็คือชนะนะเอาอันนี้คือนัดที่ 2 นะครับ จังหวะนี้ฮาแลนด์โยกโยก โอ้โห โดนตัดบอลแล้ว นะครับ มันเป็นเกมแรกของวันนะ แบบว่ามันยังไม่ค่อยเข้ามือนะครับ เอาตัดมาจังหวะนี้ โอ้โห โยนเข้ามาเรียบร้อยครับ โอ้โห เป็นโรนัลโดนะครับ ตีไข่แตกนะครับ ครึ่งแรกนะครับ ก็จบครึ่งแรกแล้วครับ มาดูครึ่งหลังกันต่อครับ ครึ่งหลังผมก็เริ่มเขี่ยบอลนะครับ โอ้โห ตึงมากเลยนะครับ เกมนี้นะ โอ้ไม่มาตามสูตรครับ เอาตัดมาจังหวะนี้ ตัดมาจังหวะนี้ โอ้โห โอ้โห ยิงอย่างสวยครับ เอ็มบัปเป้ครับ ยิงอย่างนี้ เสียดายไม่มีภาพช้าให้ดูนะครับ โดนไป 3-1 นะครับตัดมาจังหวะนี้ จะตีเสมอได้ไหม จังหวะนี้โยกโยก โอ้โห โดนตัดเกมได้อีกแล้วนะครับ โอ้โห ผมรู้สึกว่ามันหนืดมากเลยนะครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับผม เกมนี้นะครับ โอ้โห เป็นเกมที่ยากลำบากมากเลยนะครับ โอ้โห เปิดฤดูกาลมานะ เสมอ 1 แพ้ 1 แล้วนะครับผม มาเราไปดูนัดที่ 3 กันต่อเลยครับ มาดูนัดที่ 3 กันครับผมมานะครับผม เริ่มเกมมาผมได้เขี่ยบอลก่อนครับ มาตามสูตรครับ จังหวะนี้อ้าวหลุดมาอย่างนี้ก็เรียบร้อยครับผมเมสซี่ครับ ถือว่าเริ่มได้สวยครับยิงนาทีที่ 4 นะครับ มาตัดมาจังหวะนี้ บอลกุกคิกตัดบอลได้ครับ มา <laughs> ตัดมาจังหวะนี้ครับพากไม่ทัน มาครับฮาแลนด์โยกดิจิตอลโยกมา โอ้โหนึกว่าจะยิงครับได้จุดโทษครับจังหวะนี้ฮาแลนด์นะครับ เนย์มาร์เป็นผู้ยิงประตูครับ จังหวะนี้เรียบร้อยครับยิงตรงกลางนะครับ โอ้โห ถือว่าเริ่มเกมได้สวยนะครับ ครึ่งแรกนำมาแล้ว 2-0 ครับ ตัดบอลมาจังหวะนี้ โอ้โห นะครับมันเป็นจังหวะเกมเร็วนะ มันโอ้อ้าวเรียบร้อยครับ เนย์มาร์ครับบาดเจ็บครับโอ้โห ครึ่งแรกต้องเปลี่ยนตัวซะแล้วนะครับ ครึ่งแรกต้องเปลี่ยนตัวซะแล้วนะครับ จ่ายผิดจ่ายถูกครับจบครึ่งแรกครับผม มาดูครึ่งหลังกันต่อครับ เน็ตก็กระตุกเหลือเกินนะครับ เกมที่2นะครับก่อนหน้านี้นะคือผมอันนี้ มันเป็นเกมแรกของวันอ่ะผมยังไม่ค่อยชินมือนะอันนี้เป็นเกมที่2นะครับเครื่องกำลังร้อนเลยนะครับ โดนตัดบอลได้ตัดบอลได้คืนไว้ คืนหลังไป ตัดภาพมาจังหวะนี้ฮาแลนด์ให้เมสซี่เมสซี่ เมสซี่ยิงเรียบร้อยครับโอ้โห3-0ครับผม เกมเร็วมากเลยนะครับ มาเขี่ยบอลกันต่อ ตัดภาพมาจังหวะนี้ฮาแลนด์ เวนิซิอุสจูเนียร์ให้เควินเดอบรอยน์ปาดมาอย่างนี้เมสซี่ทะลุช่องยิงเรียบร้อยครับโอ้โห เรียบร้อยครับเมสซี่ครับยิงแฮตทริกเลยครับผม3ประตูคนเดียวนะครับ อ๋อเหนื่อยอ้าวไปกันต่อครับ จังหวะนี้ตัดภาพมาจังหวะนี้ฮาแลนด์ได้บอลแล้วส่งให้เมสซี่เมสซี่หลุดเดียวอีกแล้วครับโอ้โหทำไมเกมที่2มึงไม่เล่นอย่างนี้วะ <laughs> แพ้ไป 3-1 นะ อ้าวนะครับผม ก็นำ 5-0 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็หมดเวลานะครับผม มาครับมาสรุปผลการแข่งขันทั้ง3นัดนะครับผมเกมแรกเสมอนะครับเกมที่2แพ้ 3-1 นะครับส่วนเกมนี้เป็นเกมที่3นะครับผมก็ชนะ 5-0 นะครับก็จะเป็นเสมอ1แพ้1ชนะ1นะครับเปิดฤดูกาลมาแย่มากๆเลยนะผมเนี่ยนะครับผม นะ สำหรับใครที่สนใจเล่นลีกนะครับผม เดี๋ยวรอเปิดฤดูกาลใหม่ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปเชิญชวนเพื่อนๆนะครับผมใครที่สนใจเล่นกลุ่มนะครับผมตารางคะแนนผมยังไม่ออกนะเดี๋ยวตารางคะแนนออกมาเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูเหมือนเดิมนะครับว่าผมจะจบอันดับที่เท่าไหร่นะครับซีซั่นนี้ว่าจะคว้าแชมป์สัก จะคว้าแชมป์สัก <laughs> จะคว้าแชมป์ได้ไหมอะประมาณนั้นแหละเดี๋ยวเจอกัน นัดต่อไปครับผม